ฮัลโหลสวัสดีครับผู้ชมทั้งหลายอยู่คุณเอ็น NamemerKungCh ครับ วันนี้ผมจะมา Q&A นั่นเองครับ สำหรับวันนี้เนี่ยมันจะมี Q&A นะครับ จะตอนนี้ได้โพสต์ผมเลยผมโชว์มาแล้วนะครับ ในชุมชน ไปดูได้นะครับ เดี๋ยวภาพผมขึ้นแล้วนะครับ นี่ ค่ะมา Q&A ได้นะครับ ใต้ล่างคลิปนะ อยู่ที่ชุมชนเนาะ อย่าลืมไป Q&A ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ Q&A เปิดแล้ว 1,000 ซับกว่าๆแล้ว ยังไม่ได้เปิดเลยนั้นเปิดเลยดีกว่านั้นเปิดแล้ว นะครับ สามารถใส่คำถามได้ไม่เกิน 5 ข้อนะครับ อยู่ที่ได้แค่ 5 ข้อนะครับ ใส่คำถามมานะครับ ผมอยากจะตอบทุกคนมากเลยว่าอยากเผื่อจะได้คลายสงสัยกับทุกคนนะ อย่าลืมไปตอบคำถามด้วยนะครับ คอมเมนต์มาเลย ในคลิปนี้ก็ได้ หรือใน ชุมชนก็ได้นะครับ ตรงโพสต์เนาะ อย่าลืมไป Q&A กันด้วยนะครับ ขอจบคลิปวันนี้บ๊ายบาย โอเคนะครับ อย่าลืมก่อนที่จะจบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ทีนี้อย่าลืมกดไลค์กดให้เยอะๆเลยนะครับ กด subscribe เลยนะครับไปถึง 2,000 ซับไปเลย ตอนนี้ขอจบคลิปนี้ครับ บ๊ายบาย